สุนัขจิ้งจอกกับอีกา เวอร์ชั่นฮา การละครั้งหนึ่งณป่าที่มี Wi-Fi อ่อนๆ แต่ใช้ไม่ได้ มีอีกาตัวหนึ่งเจอขนมปังแผ่นหนึ่งที่ยังไม่หมดอายุ มันดีใจมากคาบไว้แล้วบินขึ้นไปเกาะบนกิ่งไม้สูง พร้อมคิดในใจว่าของกินฟรี โลกนี้ยังมีความหวัง ในขณะเดียวกันสุนัขจิ้งจอกกำลังเดินลดพุงตามคำแนะนำจาก TikTok อยู่ทันใดนั้นมันได้กลิ่นขนมปังหอมๆก็หันขวับตามกลิ่นไป โอ้ย หิว นั่นมันขนมปัง ฉันต้องได้มัน สุนัขจิ้งจอกคิดแผนขึ้นมา แล้วตะโกนขึ้นไป อีกาผู้สูงส่ง ขนของเจ้าเงางามราวกับผ่านครีมนวดผมนก ขอเพียงได้ยินเสียงร้องของเจ้า ข้าคงจะปลื้มปีติเหลือหลาย อีกาฟังแล้วเคลิ้มสุดๆ โอ้โห คำชมระดับออสการ์เลยนะเนี่ย มันอยากอวดเสียงจึงอ้าปากร้อง กา แคกแคก ขนมปังติดคอ ขนมปังหลุดจากปากตกลงมาเปที่เท้าสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกรีบคว้ามาแล้วพูดพร้อมยิ้มแฉ่ง ขอบคุณสำหรับอาหารเช้า และเสียงไอสุดเร้าใจ แล้วมันก็วิ่งจากไปพร้อมโพสต์ในไอจีว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหลอกง่ายได้ขนมปังข้อคิดตลกตลกอย่าปล่อยให้คำชมขึ้นหัว โดยเฉพาะถ้าคุณกำลังคาบอาหารอยู่